เอาละครับผมขอสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม GTA San Andreas ใน part ที่ 11 แล้วนะครับผมก็มาต่อจากเมื่อกี้กันเลยนะครับ โอเคก็จะไปทำภารกิจแข่งรถของมันกันเลยนะครับของไอซีซ่าน้องเขยเรานะครับ จัดไป รถคันนี้ไปแข่งนะครับรถบัฟฟาโลนะครับรถควาย นะครับชื่อแม่งโคตรเท่เลยแต่แรงจริงนะครับคันนี้ ผมเห็นเขาก็ใช้แต่แบบคันนี้แข่งกันนะครับ เท่าที่ผมไปดูมา เนื่องจากมันแบบ อยู่ใกล้ๆเลยนะครับไม่ต้องไปหาไหนไกล รถแรงๆอย่างนี้ โอเคจัดไปแม่งแข่งกันแถวไหนวะเนี่ยแถวลงนาเหรอวะ โอเคแต่ข้อเสียคือแบบโคตรปัดมากนะครับ โอเค ทำกันเลยวูซีมู ไข่วะ นั่งรออยู่เลยนะครับ
Man, where is this guy?
พวกแม่งอยู่ไหนวะเนี่ย รอตั้งนานนะครับ
Hey, I've been waiting forever, man. Where the hell you been?
รอนานแล้วด้วยไปไหนมาเนี่ย
Sorry, Holmes. I had no idea when the race would be.
โทษทีพี่ ชาย
Right. You just happened to show up 5 minutes after everybody else, huh?
เป็นไรนะ
When the gasoline runs through your vein like a burning passion, you know when it's time to race.
แค่นาทีก็น่าจะจบแล้ว ไอ้เชี่ยนี่ แม่งพระเอกภาค3เนี่ยว่ะ
I think you're getting high on that country air, man.
ไอ้ที่มันนั่งอยู่ตรงนั้น นะครับ หน้าโคตรคุ้น
Hey, CJ, look.
เนื่องจากพันนี้คือแบบ
You haven't been to one of our meets before.
มันเป็นในเรื่องก่อนภาค3นะครับ
Where are you from, friend?
I'm from Grove Street Families, Los Santos.
โอเค มาจากกอฟสเตท ลอสซานตอส
What's happening?
Relax. This isn't a parade, pal.
ใจเย็น
But you know, we gotta be careful.
รู้เลยไหม เราต้องระวังวู
Wu Mu.
ซีมู
But my friends call me Woosie. How you doing?
เพื่อนกูเรียกว่าวูซี่ ดีที่รู้จัก
CJ,
วูซี่เจ
Carl Johnson.
คาร์ลจอห์นสัน นะครับ
Listen, out here we like to race for cash or pink slips.
ซีเจคือชื่อย่อ ของมันเอง
Racer's choice.
โอเค
Get your car started. We're about to go.
รถนี่แหละคือทางแบบคือตัว เลือก
Good luck, Carl Johnson.
โชคดีนะคาร์ลจอห์นสัน แม่งตาบอดนะผมว่า
There's something real strange about that dude, man.
Be careful, CJ.
ไอ้เชี่ยนี่แม่งคนผลึก ที่ลึกหน้าดูเลย
For sure.
ไม่เป็นไรหรอกนะ โอเคเริ่มแข่งแล้วนะ แข่งไม่ยากเท่าไหร่ พอรถเราแรงนะครับ ตัดตูดแม่งก่อนเลยนะครับตัดกำลัง โอเค แต่ที่ยากก็คือแม่งขับแบบทางแม่งแบบอันนี้มาก ขับไม่ดีนี่แบบตกน้ำได้เลยนะครับ ไม่ค่อยแบบถนัดแข่งรถเท่าไหร่ โอเคแต่เราก็แซงมันมาแล้วนะครับ กด C มองหลังได้ไหมวะกดไม่ได้วะ ปกติมันจะกดได้นะครับ ช่างแม่ง ไม่เป็นไรนะครับไม่ต้องมองแม่งก็ได้ ขับไปอย่างเดียว โอเค ต้องขับตรงนี้นะครับ ขับไม่ดีนี่แม่งร่วงน้ำแน่ ดีนะไม่ใช่ตอนกลางคืนนะครับ ไม่งั้นหมอกแม่งลง โอเค มาตรงนี้ แม่งจะขับไปถึงไหนวะเนี่ย น่าจะขับไปไกลเลยนะครับ โอเค ดูลูกศรให้ดี จะได้ไม่ขับมั่วนะครับ รถแม่งปัดว่ะ โอเคต้องขับไปไวหน่อย ลัดสนามแม่งเลย นะครับ โอเค เหินดีไหมวะ เหินแม่งไปเลยโอเค แต่เสียงคว่ำมากเลยเนี่ยไม่เป็นไร เรียบร้อยอย่างรอโอเคลงแบบนิ่มๆได้อยู่นะครับ โอเค เราขับอยู่แบบแถวชานเมืองเลยนี่หว่า นะครับคือแบบ มันน่าจะแบบทิ้งห่างมันมาไกลแล้วนะครับไม่มีอะไรต้องกังวล ขับของเราไปเรื่อยๆรถใครแม่งมา รถใครแม่งมาแบบอยู่แถวนี้วะเนี่ย ยังมีอยู่คันเดียว โอเค ขับขึ้นมาเลยนะครับตรงนี้ เหมือนแบบมาขับรถชิวๆนะภารกิจนี้ เหมือนแม่งไม่ใช่แข่งรถอะ เหมือนแบบ มาขับรถตามจุดที่มันบอกเฉยๆนะครับ โอเคเฮ้ยเบรกไอ้สัตว์ ตะเลิดแล้วไงมึงชิบหายแล้ว ต้องรีบหน่อยนะแม่งแบบตามมาทันนะครับ แต่แม่งแบบ แซงมาตอนท้ายเนี่ยแบบโคตรเหี้ยเลยนะครับอย่างนั้น แย่เลยอย่างนี้นะครับ คงจะไม่ได้แหละนะครับ ทิ้งห่างแม่งมาไกล แม่งไม่น่าจะตามมาได้ง่ายนะครับ โอ้เชี่ยแม่งชนไอ้เชี่ยล้น โอเค ตรงนี้นี่คือแบบน่าจะใกล้ถึงเส้นชัยแล้วนะครับเท่าที่ผมจำได้ น่าจะใกล้ถึงเส้นชัยแล้วแหละตรงเนี้ย มีรถไถด้วย ขึ้นเนินตรงนี้ไปนะครับ น่าจะใกล้แล้ว โอเค ขับมาตรงนี้เลยนะครับนี่ไงเส้นชัย เรียบร้อยนะครับ ได้มา 5,000 เหรียญ โคตรเยอะ โอเคจากนั้นยังไง คัดซีน ได้รถใหม่มานะครับ แม่งให้รถเลยวะ
You drive with style, Carl Johnson. And I never mind losing to a guy who's willing to push himself right to the edge.
สายการขับรถดีนี่คาร์ลจอห์น สัน โอเค
As for me, I'm a man who honors his bet.
นี่คือค่าเกียรติและ ศักดิ์ศรี
Well, you learn pretty fast with the police on your ass.
Listen,
คุณขับรถใช้ได้ เลยเนี่ย
it's best if we clear the hell out of here as soon as possible, because for some reason the local police don't appreciate our noble sport.
ตาบอดแล้วมึงขับรถได้ไงวะ
Yeah, thanks for the advice.
Okay,
ผมสำหรับคำแนะนำนะ
I gotta go.
กูต้องไปละ
You know what?
ตัวเลยไหม
If you ever find yourself in San Fierro,
ไปเจอกูได้ในซาน เฟียโรนะ
give me a call. Maybe we can do a little business together.
เราจะทำภารกิจ
Hey, I might just do that.
ทำธุรกิจด้วยกันได้นะ
I guess that's our wake-up call.
โอเค
Nice meeting you.
ดีใจที่ได้เจอนะตำรวจแม่งมาแล้วนี่ว่าเดี๋ยวบอกไม่มีตำรวจไงวะ เสียงมาแต่ไกลเลยนะครับ โอเคภารกิจเสร็จสิ้น ทำต่อ นะครับ น่าจะเป็นแข่งรถอีกภารกิจหนึ่ง Be Well My Love นะครับ นี่ไงพระเอกภาค3นะครับ เช่นนี้แม่งเป็นใบ ถือมีดออกมาเลย เรียบร้อย
Damn,
ได้ผัวใหม่โคตรไว
now.
Pig!
ไอหมู
What? What I do now?
อะไรเนี่ยทีเนี้ย
Oh, so this is where you've been, eh?
นี่ใช่ไหมที่ มึงหายไปตั้งนานเลย
This is how you repay my tenderness?
ลืมกูไปได้ยังไงเดี๋ยวกูหาผัว
You prefer the curves of some car to those of a real woman?
ใหม่แล้วเนี่ย
Look, Catalina, you called it off, remember?
<laughs> ฟัง นะคาซิเดน่า
Just business.
มึงก็บอกแค่ ธุรกิจไม่ใช่เหรอ
What kind of a man are you? When I say just business, I mean that I
ก็ผมกูรักมึงไงกูถึงพูด
love you!
อย่างนี้
When I say I no interested no more, I mean that I long for you!
Wait!
โอ้โหแม่งแบบพัง
Hey, that's my...
And when I say that I
ซะเละ
Wait, Catalina, wait!
miss you,
Leave my car alone.
ปล่อยรถ กูไปได้ไหม
I did this for us, for me and you.
มันไม่เกี่ยวกับมึงต่อไปแล้ว
it's too late. I don't love you no more.
โอเค
I love another, okay?
กูก็ไม่ได้รักมึงอีกต่อไปแล้วกูมีคนใหม่แล้ว
What? Then what the fuck was this about?
อะไรนะ เช่นนี่คือใครเนี่ย
I cannot keep my passions holed up. They need a release. That was a good release. Like hitting a man with a frying pan while he sleeps.
โอเค
This, Carl?
คนนี้เขา
This is my new man.
ผัวใหม่กู ไอเชียใบเนี่ยนะ
You're jealous? Are you going to fight for me?
อิจฉาไหมล่ะ อยากจะต่อยแย่งไหมล่ะ
Ah?
Nah, I could take rejection.
ไม่อะ
Jealous and a coward.
เอาเลย
Now let's race!
<laughs> มันคือไอ้ป๊อต แข่งกันได้แล้ว เอางี้เลย
Crazy bitch.
โอเค ไป ตอนนี้ได้รถคันใหม่นะครับเปิดประเดิม คันนี้แม่งแบบไม่ค่อยเร็วเท่าไหร่ รถแม่งได้เปรียบกว่ารอบเนี้ย นะครับ แต่ก็พอได้อยู่นะครับ โอเครัดเว้ย ต้องขับแบบลักไก่ ไม่งั้นสู้ไม่ได้นะครับ ต้องเหลี่ยม ขับลัดสนาม แต่แม่งจะแบบเสี่ยงหน่อยนะครับขับลัด ลดความง่ายมาก โอเค ไป มันก็ยังตามมาติดๆว่ะไม่เป็นไรไม่เป็นไรนะเราแบบขับลัดเอา ต้องเน้นลักไก่เข้าไว้นะภารกิจนี้ โอเคต้องขับดีๆนะเกือบคว่ำแล้วเมื่อกี้นี่ ทางแม่งชัน โอเคครับมาตรงนี้ โอเคต้องคอยแบบ ดูจุดสีแดงๆให้ดีๆนะครับแต่ต้องรอสีแดงๆ โอเคไม่เห็นถึงเมืองแบบ อีกเมืองนึงเลยนี่หว่า ผมปรับแบบปรับสุดทุกอย่างนะครับ ให้มันแบบสวยที่สุดนะครับคนดูจะได้แบบเห็นภาพแบบสวยตามไปด้วยนะครับ เป็นการแคสแบบรอบสุดท้ายนะครับไม่เอามาเล่นใหม่อีกแล้วนะครับ เลยปรับภาพแบบให้สุดๆไปเลยนะครับ พร้อมกับลงมอด นะครับ ก็จะได้ภาพแบบนี้แหละนะครับ โอเค น่าจะเป็นการแบบว่าเล่นใหม่ที่ดีที่สุดแล้วนะครับ เท่าที่ผมจะทำได้ โอเคทางไหนวะเนี่ย มัวแต่คุยแต่แม่งตามมาทัน โอเคมาตรงนี้เลย จัดไป โอเคมันแบบ ขับกลับมาที่เดิมนะครับไอ้ตรงนี้ ขับมาแล้วก็ขับกลับ วิเชีย เกือบตกเมื่อกี้ โอเคมาครองอันดับหนึ่งแล้วนะครับ ของมันแน่อยู่แล้วนะครับผม บอทแม่งแบบขับรถกากเกมนี้ ไม่ได้แดกนะครับ บอทสู้เราไม่ได้ ไอ้ตรงนี้แม่งสวยว่ะ เป็นแบบสีน้ำเงินนะครับ โอเค หมอกแม่งเริ่มลงแล้วว่ะเริ่มขับยาก นะครับแต่ยังลงไม่หนาเท่าไหร่ ยังได้อยู่นะครับ โอเคนี่ไง เส้นชัย ก็คือไอตอนที่เราแบบ ขับรถตอนแรกนะครับ แข่งรถตอนแรกไอตรงนี้ ขับกลับมาที่เดิม นะครับโอเคออกรถแม่งเลย เรียบร้อยนะชนะแบบขาดลอย ดูซิแม่งจะว่ายังไง โอเคแม่งเพลงติด ลิขสิทธิ์อยู่แล้ว
You had the unfair advantage!
อย่างนี้ไม่แฟร์
Being a better driver ain't no unfair advantage.
You think you're clever,
ขับรถเก่งกว่าก็คือแบบไม่แฟร์ใช่ไหมเนี่ย
but it is you who is missing the point.
โอเค
Not only was he racing, but he was satisfying me.
มึงอวยเต็มที่เลยนะครับได้ผัวใหม่มา
Fully. What are you gonna say about that?
จะพูดอะไรกับเขา ไหมล่ะ
The advantage of a stick shift, I guess.
ไม่อะ
Yeah, whatever. Anyway, man, what is it?
เป็นยังไงก็ตาม
Cash or pink slip?
There you go.
อันนี้ไปซะ
Goodbye, Mr. Johnson. I will not be missing you.
ลาก่อนมิสเตอร์จอห์นสัน จะไม่คิดถึงมึงอีกเลย
Hey, wait a minute, bitch.
อะไรเนี่ย
What is this shit?
นี่คืออะไรเนี่ ย
The deed to a garage in San Fierro.
นี่คือโรงรถในซานเฟีย
My lover needs his car so we can go to Liberty City.
โร อ๋อคือแบบมันจะไม่อยู่แล้ว นะครับ
Liberty City?
มันก็เลยให้เรามาอยู่ต่อ มันจะไปอยู่อีกเมืองหนึ่งนะครับ Liberty City
Yeah, whatever.
เมืองภาค4กับภาค 3
Good time.
โชคดีแล้วกัน
I will.
อยู่แล้ว
Fine.
โอเค
Okay.
Go.
ผมแบบ
I ain't gonna miss you.
Goodbye.
เรียบร้อยนะครับแม่งไปอยู่กับผมใหม่ อยู่กับเชี่ยใบ โอเคแค่นี้นะภารกิจเสร็จสิ้น เอารถกูไปไหนวะเนี่ย ไม่น่าออกจากรถเลย รถหายเลยโอ้โหรถแม่งแบบดีๆปกติมันไม่หายอันเนี้ย แม่งบั๊ก ไม่น่าออกเลยโอเคโทรศัพท์มา
What's happening?
Hey, Carl, dude.
เฮ้ยขาว
Now I got the little mau-mau you're after. But be careful, man.
ไอ้เช่นนั่นอีกแล้วนี่ ว่ะ
People are listening to us.
ไอ้ทูตนะชื่อมัน
I got a little green village up in the hills. Come and get it.
ไม่รู้ชื่อมันจริงๆหรือ เปล่า
Whoa, man, I don't know you. I don't know you. Prank caller, prank caller.
อะไร ของมันวะ โคตรเพี้ยนนะครับ ต้องไปหามัน น่าจะเป็นภารกิจแบบเผากัญชานะครับเฮ้ยเราวิบาก ลงมาสัตว์ลงแม่งไม่ลงเชี่ย ติดดาวอีก รถก็ไม่ได้ขับ ยิงแม่งไม่ตายนะครับ โอเคไม่เป็นไรดาวหายแล้วนี่ไง หนักแม่งเลย แต่แม่งมีรถตำรวจว่ะ ไม่เป็นไรนะครับ
Oop!
ลงไปเจ๊
Sorry about that.
เรียบร้อย โอเคเดี๋ยวผมตัดไปเลยนะครับ โอเคมาถึงที่บ้านมันแล้วนะครับ โอเค เอาขับรถเข้าไปไม่ได้อีก ต้องเดินเข้าไปอีกอันเนี่ย Are you going to San Fierro นะครับก็คือแบบเป็นภารกิจที่แบบได้ไปเมืองใหม่นะครับ แต่แบบขนของนะครับย้ายบ้าน
Peace. I've got everything you need, Lone Traveler.
โอเค
It's in the mothership. Back there.
นั่นคือ มอเตอร์ชิพอยู่ตรง นั้น
Thanks, man.
รถมันนะครับ
Look, here go your paper.
โอเค
Ah, the karmic circle closes.
แม่งยังมาชิวนะครับ
All is as it should be.
แม่งแบบเป็นตาแก่ไม่สนโลก เนี่ยใส่อินดี้นะครับ
Back to the egg.
รถแม่งแบบแต่งมาซะแบบ แต่งลายสเลนะครับ ถ้ามันทำเหี้ยอะไรเนี่ย
Damn, man, there must be 2 tons of that stuff back there.
โอเค <laughs> มึงเล่นโยคะเหรอวะ
Three, Rama.
แม่งแบบบั๊กบ่อยแล้วเนี่ย
What the fuck's that noise?
มอดอันเนี้ย เสียงอะไรวะเนี่ย
Hey, that sound like a chopper.
เสียงฮอไง
Oh, man, narcs, you fucking rat.
มันจะเป็นฮอนะ เวรละ
Dude, don't put that on me.
โอเค
You the one deal with Tenpenny.
เตรียมไว้อย่างดี
What's all this?
Calm, brother.
เตรียมเผา กัญชาทิ้งนะครับ
Panic paves the way to bad karma.
ไม่จะโดนจับนะครับ
Man.
We gotta torch those fields.
ต้องรีบเผาทิ้ง
I only hope Kaya can forgive us.
โอเค เตรียมพร้อมเลย ต้องรีบเผาก่อนที่ฮอจะมานะครับ อีก5 นาทีกว่าๆ โอเค ไอ้ตาแก่แม่งเผาอย่างช้านะครับ โอเค ต้องเผาช่วยมัน โอเคเชี่ยแม่งจอเริ่มใส่ เราเริ่มเมากัญชาแล้วนะครับตอนนี้ จอถึงใส่ โหเชี่ยแม่งกว่าแม่งจะเผาได้ โอเค มันยังเหลืออีกเยอะเลยเนี่ย ตอนนี้คือแบบต้นไฟไม่เป็นไรนะครับ เนื่องจากผมไปทำภารกิจรถดับเพลิงมานะครับ อย่างที่ผมเคยบอกไป มีประโยชน์นะครับ ภารกิจสุดท้ายก็จะแบบไม่เป็นอะไรนะครับ มีประโยชน์หลายภารกิจอยู่นะภารกิจที่มันแบบมีไฟเยอะๆอย่างนี้นะครับ คิดถูกแล้วที่ไปทำมานะครับ สบายเลยนะภารกิจอย่างเงี้ย โอเค อีก4 นาทีน่าจะทัน มันยังเหลืออีกฝั่งหนึ่งนี่หว่า โอเคนี่ไงตรงนี้จอไม่โคตรส่ายเลย จะทำคนเล่นเมาไปด้วยนะ รู้สึกเริ่มมึนๆแล้วตอนนี้ <laughs> โอเค จัดไป
Assholes! Right-wing assholes!
I don't feel too good.
แม่งเริ่มใส่ขึ้นเรื่อยๆ
It's a crying shame, ain't it?
No, I mean, I think I'm gonna black out.
Fight the ocean and you will drown, brother. Carl, man, we'll take the mothership and get our shit out of here.
โอเค ทำไมมันเผาช้าจังวะ
Go get her fired up.
เนี่ย
I'll finish burning and I'll follow you.
โอเค มันไปเอารถแล้วนะครับ โอเคแล้วก็เผาไป ให้มันมาเอารถไว้รอนะครับ โอเค เหลืออีก2แปลง มึงปลูกไว้เยอะชิบหาย นะครับแปลงแบบพ่อค้ารายใหญ่เลย นะครับตาแก่สายเขียวนี่เอง โอเค ใกล้หมดแล้วนะครับ โอเคเชี่ยแม่งหมดว่ะ มันก็หมดถูกเวลาแล้วเกิน อีกหน่อยเดียวเอง โอเค ยังดีแม่งมีให้เติม หอแม่งมาแล้วนี่ว่าอีก2 นาทีจะทันไหมเนี่ย รีบวิ่งแล้ว อีเวนเอ้ย โอเค ทันไหมวะ มันต้องทันแล้วแหละ สัตว์ วิ่งแบบวิ่งไวไม่ได้แล้วนะครับ ตรงไหนอยู่วะเนี่ย กูก็เผาไปหมดแล้วนะ ตรงไหนวะ โอเคช่างแม่งเผาตรงนี้ดีกว่า โอเค หมดยัง ยังไม่หมดยังไงล่ะตรงนี้ ตอนแรกคิดว่าหญ้า สีแม่งโคตรเหมือน โคตรกลมกลืนโอเคต้องรีบไปคุยกับมันละ โอเคนาทีโอกาสยังไงเหี้ย เราทำภารกิจนี้แบบไม่ผ่านนี่แบบโคตรกากเลยนะภารกิจนี้
We got a chopper on our tail.
แบบไม่ยากเท่าไหร่นะครับ
We'll never shake 'em now.
โอเค
Hold on. I got a little something back here I was saving for a rainy day.
หอแม่ง มาแล้วเนี่ย โอเค มีของเตรียมไว้ให้ อะไรของมันวะ
Holy motherfucker. Where'd you get that?
ได้มาจากไหนเนี่ย
Found it in a bale of Thai sticks.
ได้มาจากลูกค้าที่เมือง ไทยอ้าวโอ้โหนี่มัน
Shame, really.
แบบ
I was gonna make it into a lamp.
ของจากบ้านเราเลยนะครับ จัดไป มึงต้องเจอของเมืองไทยเรียบร้อยนะครับนัดเดียวอยู่ โอเคนะครับ โอเค ให้เราขับนะครับ คิดว่าแม่งจะขับจอแม่งก็ยังไม่หยุดสาย โอเค กลับอีกเมืองหนึ่งนะครับเมืองซานฟิโร อยู่โคตรไกล
What you pull over for?
You better drive. I haven't driven in 15 years.
You was doing all right.
ไม่ได้ขับรถมา 15 ปีแล้ว
Yeah, then the fear hit me. Now I'm rolling a number to calm the waves.
Shit, I better call Caesar.
โอเคกูต้องโทรหาซีซ่าแล้ว
Hey, Caesar.
ขับไปตรงไหนวะเนี่ยเดี๋ยวดูทางก่อน โอเค มาไว้ตรงนี้ก่อนนะครับ
No time to talk, man. I'm on my way to San Fierro, okay? I'll meet you in Kendall at that garage I won at the races.
กูกำลังจะไปที่ซานฟิ โร
Holla at y'all later.
เดี๋ยวเจอกันที่หลัง โอเคโทรบอกน้องตัวเองเรียบร้อยนะครับ แบบไปเจอที่นั่นอะไรประมาณนั้นไอเชียเบรก
Hey, this thing go any faster?
Man, we got 3 tons of grass on board. The engine block is held together with a macrame hammock, and it's running on 15-year-old cooking oil.
โอเค เราจะได้ แบบ จะเดินทางไกลพอ
Shit, can you shoot?
สมควรนะครับ
Shoot, I'm a hippie. The only thing I've shot is acid. I heard about this chick snorting it once.
โอเคเดี๋ยว ตัดไปเลยแล้วกันนะครับ
Thought his nose was a kangaroo and
ไม่มีอะไรแล้ว แหละ แค่มาถึงที่เมืองนี้แล้วนะครับเมืองซานฟิ
Can't believe I ain't been here before.
There ain't a better place to escape the man, man.
โลนะครับ หรือ เมืองแบบซานฟรานซิสโกจีนแดงนั่นเองนะ
Okay, Mr. San Fierro, where's the spot at?
ครับ โอเค
It's in Doherty, on the east side of Fierro, between Garcia and Easter Basin.
คือเมืองที่มันมีแบบสะพานโกลเด้น เกตนะครับ หลายๆคนน่าจะรู้จักนะครับ สะพานแบบอันใหญ่ๆสีแดงๆอ่ะนะครับ เมืองนี้แหละ โอเคลงรถของเรา อยู่ใกล้ๆแล้วนะครับใกล้ถึงแล้ว ยังไงพวกแก๊งเวียดนาม เป็นแก๊งใหญ่ของเมืองนี้นะครับ แก๊งเวียดนามกับแก๊งจีนนะครับ สองแก๊ง โอเคถึงละ
This is the place. <laughs> Whoa, Jesus, dude.
ที่นี่แหละ
Looks like you've been fed a bummer.
แม่งโคตรโทรมเลย มึงให้กูมาอยู่อะไรเนี่ย ซีเจถึงกับหอบมาครับ โอเคภารกิจเสร็จสิ้น โอเคเอาไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับผมสำหรับ part นี้นะครับก็สำหรับ GTA San ใน part นี้ก็คงมีเพียงเท่านี้นะครับผมถ้าคุณผู้ชมชอบนะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ผมด้วยนะครับผมแล้วก็เจอกันใหม่ part หน้าครับผมสวัสดีครับ